สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เราพบกันนะคะกับรายการพระคำยามเช้าค่ะรายการนี้จะทำให้พี่น้องรู้จักพระเจ้ามากขึ้นรายการนี้จะทำให้พี่น้องเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้ามากขึ้นค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่น้องสบายดีไหมคะวันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าในกาลาเทียบทที่หกข้อเก้าด้วยกันค่ะวันนี้ข้าพเจ้าจะขอใช้เวอร์ชั่นสองพันสิบเอ็ดนะคะมีดังนี้ว่า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีเพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร พี่น้องคะในพระธรรมกาลาเทียเป็นจดหมายฝาก ผู้เขียนคืออาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลเป็นผู้ก่อตั้งคริสตจักรกาลาเทียด้วยอาจารย์เปาโลเป็นชนชาติอิสราเอลโดยกำเนิด ในขณะที่ท่านทำการข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้า พระเยซูได้ทรงสำแดงและปรากฏแก่เปาโลเป็นพิเศษและทรงเรียกเปาโลให้เป็นอัครทูตทำการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์และท่านทำการประกาศท่ามกลางคนต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ พระธรรมกาลาเทียอาจารย์เปาโล เขียนถึงกลุ่มคริสตจักรที่อยู่ในแคว้นกาลาเทียซึ่งได้แก่คริสตจักรที่เมืองอันทิโอก เมืองอิโคนิยูมเมืองลิสตาและเมืองเดอร์บี ซึ่งกาลาเทียเป็นแคว้นที่ในปัจจุบันเรียกว่าตุรกีหรือเอเชียน้อยแคว้นนี้ถูกเรียกว่ากาลาเทียเพราะคนที่นั่นสืบเชื้อสายมาจากพวกกอไม่ใช่พวกกรีกซึ่งได้อพยพไปที่นั่นในศตวรรษที่สามคริสตกาล จุดประสงค์ของการเขียนจดหมายฉบับนี้ เพื่อแก้ไขปัญหาลัทธิสอนผิด เมื่ออาจารย์เปาโลได้ประกาศพระกิตติคุณแก่ชาวกาลาเทียประชาชนเหล่านี้ได้ต้อนรับพระวจนะของพระเจ้าด้วยความยินดีแต่เมื่ออาจารย์เปาโลจากไปแล้ว พวกสอนลัทธิยิวได้เข้ามาแนะนำสั่งสอนว่าศาสนาคริสต์เป็นเพียงนิกายหนึ่งของศาสนายิว ที่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขใหม่เท่านั้น คริสเตียนทุกคนจึงต้องปฏิบัติตามบัญญัติดั้งเดิมของโมเสส จนชาวกาลาเทียหลงเชื่อคำสอนเหล่านั้นและปฏิบัติตนเหินห่างไปจากความจริงของพระเจ้า และพึ่งในการปฏิบัติ ปฏิบัติของตนมากกว่าที่จะพึ่งพระคุณพระเยซูคริสต์ ทั้งนี้พวกลัทธิสอนผิดได้กล่าวหาว่าอาจารย์เปาโลสอนผิด เพราะสอนให้มนุษย์ได้รับความรอดพ้นบาปที่พระเจ้ากระทำแล้วโดยไม่คิดมูลค่าด้วยการเชื่อพึ่งในพระเยซูเท่านั้น พวกเขาค้านว่าเป็นการง่ายเกินไปที่จะพึ่งพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น และพวกเขาสอนว่าการเป็นคริสตชนที่ถูกต้องและสมบูรณ์นั้น ทุกคนจะต้องเข้าพิธีสุนัตและถือรักษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าเช่นเดียวกับยิว และเขากล่าวหาว่าเปาโลไม่ได้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ เพราะเปาโลไม่ได้อยู่ในหลักเกณฑ์ที่คริสตจักรสมัยนั้นตั้งไว้ เขากล่าวหาว่าข่าวประเสริฐที่เปาโลประกาศนั้นท่านคิดขึ้นเอง พวกเขาสอนว่าถ้าต้องการรอดพ้นบาปก็ต้องเข้าจารีตเป็นยิวเสียก่อน อาจารย์เปาโลจึงเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อยืนยันสิทธิอำนาจของท่านในฐานะอัครทูต ผู้ซึ่งได้รับการทรงเลือกโดยตรงจากพระคริสต์ และเขียนยืนยันเรารอดได้โดยความเชื่อเท่านั้น และดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ และเขียนแก้ไขกฎเกณฑ์ที่ผิด และอธิบายความหมายอันแท้จริงของเสรีภาพแห่งชีวิตคริสเตียน อาจารย์เปาโลจึงได้กล่าวตักเตือนแก่คนที่บิดเบือนพระกิตติคุณ ข่าวประเสริฐ ถ้าคริสตจักรเชื่อตามลัทธิสอนผิด คริสตจักรไม่เพียงแต่ละทิ้งความจริง แต่ได้ละทิ้งพระเจ้าแห่งความจริงนั้นด้วย ซึ่งนั่นเป็นคำที่รุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งในพระคัมภีร์ใหม่ว่า คนเหล่านั้นที่บิดเบือนความจริงแห่งข่าวประเสริฐหรือสอนเท็จ คนเหล่านั้นจะต้องถูกแช่งสาปและรับการพิพากษาจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของพระธรรมกาลาเทียคือเสรีภาพของคริสตชนซึ่งมีพื้นฐานอยู่บนหลักข้อเชื่อเรื่องความชอบธรรมโดยความเชื่อ ใครที่รับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดก็จะได้รับการไถ่ให้เป็นอิสระจากบาป จากกฎเกณฑ์ต่างๆ และสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ และชื่นชมยินดีกับอิสรภาพฝ่ายวิญญาณได้ เพราะฉะนั้นพระธรรมกาลาเทียในบทที่หกนี้จึงกล่าวถึงการรับใช้และเสรีภาพของคริสเตียน เพราะฉะนั้นใจความสัมพันธ์ใจความสำคัญในกาลาเทียบทที่หกข้อเก้าคือ อย่าให้เราท้อใจในการทำดี การดำเนินชีวิต การหว่านในย่านฝ่ายวิญญาณ เพราะในเวลาที่เหมาะสมเราจะได้เก็บเกี่ยวพระพรที่มาจากพระเจ้า หากเราไม่ล้มเลิกไปเสียก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อเราดำเนินชีวิตตามฝ่ายวิญญาณ ไม่ได้ไม่ได้สนองความต้องการของเนื้อหนัง และทำสิ่งที่ถูกต้อง เราก็จะเก็บเกี่ยวผลอันดีของมันในเวลาที่เหมาะสมค่ะ เมื่อเราหว่านสิ่งใด เราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นค่ะ คริสเตียนที่รู้จักพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงจะดำเนินชีวิตโดยไม่เห็นแก่ตัว และพยายามทำสิ่งดีที่สุดเพื่อคนอื่น คนที่ดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะรับใช้คนอื่น เขาจะช่วยเหลือคนที่หลงผิดให้กลับสู่สภาพดีได้ แบ่งรับภาระของกันและกัน ด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่แหละคือชุมชนของพระเจ้า เขาจะรักกันและกัน และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เมื่อเราทั้งหลายรักซึ่งกันและกัน คนทั่วไปก็จะรับรู้ว่าเราคือคนของพระเจ้าค่ะ พี่น้องคะ วันนี้เราคือคนของพระเจ้าค่ะ เราไม่ใช่คนของโลกนี้ คนของโลกนี้เขานึกถึงแต่ตัวเอง เขาเห็นแก่ตัวเอง และเขาทำเพื่อตัวเอง แต่คนของพระเจ้าทำเพื่อพระเจ้า และทำเพื่อคนอื่น เพื่อคนอื่นนั้นจะได้รับพรและนำชีวิตเขานั้นมาสู่ความรอดในที่สุด นั่นคือพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาก็คือเขาได้รู้จักพระเจ้านะและชีวิตของเขาก็จะส่งต่อพระพรออกไปอีก พี่น้องคะ วันนี้ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันค่ะ เสรีภาพที่แท้จริงคือดำเนินชีวิตในการเชื่อในพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตตามพระวจนะคำของพระเจ้า นี่คือเสรีภาพที่แท้จริงของคริสเตียนค่ะ พี่น้องคะเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้เรียนรู้ที่เราได้ศึกษาถึงเสรีภาพที่แท้จริงในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ พระองค์เจ้าข้าเมื่อเราดำเนินชีวิตที่หว่านย่านฝ่ายวิญญาณ เราก็จะได้เก็บเกี่ยวฝ่ายวิญญาณ พระองค์เจ้าข้าวันนี้เราอาจจะเผชิญเจอสถานการณ์อุปสรรคต่างๆในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในการดำเนินชีวิตโลกนี้ แต่วันนี้ถ้าเรานั้นยังยึดมั่นและเรายังก้าวเดินต่อไปในการดำเนินชีวิตตามฝ่ายวิญญาณไม่ได้สนองต่อเนื้อหนัง เราก็เชื่อว่าเราจะได้รับในสิ่งที่เราได้หว่านออกไป พระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงเฝ้าดูในชีวิตของเราทั้งหลายการกระทำของเราทั้งหลายแต่ละบุคคลและพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานพระพรให้กับเราทั้งหลายในสิ่งที่เราได้หว่านออกไปพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าวันนี้ในการทำทุกสิ่งขอพระเจ้าอวยพรเขาให้สิ่งที่เขาทำนั้นเกิดผลดีอย่างสูงสุดพระองค์เจ้าค่ะและถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดพระองค์เจ้าค่ะขอให้พระนามของพระองค์ได้รับเกียรติสูงสุดเราสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องพระเจ้าอวยพรนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ